หมู่บ้านพกาตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลด่านแม่ละเมาอำเภอแม่สอดจังหวัดตากมีพื้นที่ทางภูมิศาสตร์เป็นพื้นที่สูงชุมชนบ้านพกามีขนาดย่อมๆมีประชากร ห้าร้อยห้าสิบแปด คน หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ครัวเรือน ทั้งหมดเป็นชาวไทยเชื้อสายกะเหรี่ยง ประกอบอาชีพในด้านเกษตรกรรมเป็นส่วนใหญ่ ในอดีตที่ผ่านมาในชุมชนมีการแพร่ระบาดของยาเสพติดเป็นจำนวนมาก เช่น ฝิ่น ยาบ้า เพราะยังไม่มีการปลูกฝังทำความเข้าใจเรื่องพิษภัยของยาเสพติด แต่ด้วยความสมัครสมานสามัคคีของคนในชุมชน และมีผู้นำที่เข้มแข็ง จึงค่อยๆฟื้นฟูระบบการสร้างเกราะภูมิคุ้มกันยาเสพติดในชุมชนให้มีมากขึ้น สอดคล้องกับห้วงเวลาที่ผ่านไปของคนแต่ละรุ่นในชุมชน
ก็เห็นอันดับแรกคือความเข้มแข็งของผู้นำนะ ผู้นำเขาเอาจริงในเรื่องของการ ป้องกันและก็การควบคุมยาเสพติดในหมู่บ้านนะไม่ให้ระบาดหรือว่าไม่ให้มีผู้ค้า ผู้เสพจากที่อื่นเข้ามาครับ
การจัดระเบียบในชุมชนเพื่อสร้างวินัยในการป้องกันยาเสพติดจากชุมชนอื่นทะลักเข้ามาในพื้นที่ของหมู่บ้าน ด้วยการจัดระบบการสร้างคุ้มชุมชน การปกครองในคุ้มของตนเอง เป็นการกระจายการดูแลสอดส่องความผิดปกติของคนในชุมชน ให้ทั่วถึงทั้งหมู่บ้าน โดยหัวหน้าคุ้มแต่ละคุ้มมีหน้าที่หลักในการเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำกับพฤติกรรมเสี่ยงของคนในชุมชนอีกทางหนึ่ง โดยอาศัยหลักความเป็นพี่เป็นน้องเพื่อดึงเอาคนที่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดออกมาจากวงจร
คือการทำงานของอบทกับ ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยหรือเราเรียกว่าท้องที่ท้องถิ่นนี่นะ เราจะประสานงานกันทุกอย่างในหมู่บ้านทำงาน ในเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพัฒนาชุมชนการดูแลความสงบเรียบ ความสงบเรียบร้อยของหมู่บ้าน อะไรนี่นะแล้วก็ประสานงานกันตลอดครับ ชุมชนก็ค่อนข้างที่จะเข้าใจนะว่าในส่วนของ ท้องที่หรือว่าผู้ใหญ่บ้านเนี่ย ก็จะดูแลในเรื่องความสงบเรียบร้อยของหมู่บ้านโดยมีชุดชรบหรือว่าชุดรักษาความสงบเรียบร้อยของหมู่บ้านเนี่ยเป็น ตัวหลักที่จะดูแลความสงบเรียบร้อยของหมู่บ้าน ในยามที่หมู่บ้านมีเหตุการณ์อย่างเช่นว่ามีการลักขโมยเกิดขึ้น หรือไม่ก็มี เกี่ยวกับยาเสพติดนะ ก็ถ้ามีข่าวว่า จะมี มีผู้เสพหรือมี ชาวบ้านจากชุมชนอื่นที่จะเข้ามาในหมู่บ้าน ชรบเขาก็จะไปสกัดตรงซุ้มหน้าหน้าบ้านที่เราเข้ามานะตรงนั้นนะเขาจะไปดักซุ้มตรงนั้นดักซ่อมเอ่อดักซุ่มแล้วก็จะ คอยสกัดตรงนั้น เมื่อเขาจับได้เขาก็จะแจ้งกับทาง โรงพักทีนึงให้มารับตัวไป
แต่แข็งแรงครับ แต่ถ้ากินไอ้พวกยาเสพติดยาบ้าพวกเนี้ยเสพเข้าไปก็ร่างกายทรุดโทรมไม่ดี
ช่วยสุขภาพแข็งแรงครับ ให้มีความสามัคคีครับ ห่างไกลยาเสพติดครับ
นอกจากนี้ทางด้านองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็มีบทบาทในการสกัดกั้นยาเสพติดเข้ามาในชุมชน ด้วยการทำงานแบบบูรณาการกับคนในหมู่บ้าน ไม่ว่าจะเป็นชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน หรือที่เรียกว่าชุดชรบ และภาคราชการฝ่ายปกครอง ประสานแรงเพื่อช่วยผลักดันหมู่บ้าน ที่สุ่มเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดยาเสพติดในพื้นที่ห่างไกล ด้วยวิธีเข้าใจเข้าถึงทุกชุมชน จนกลายมาเป็นชุมชนสีขาวปลอดยาเสพติดจนถึงทุกวันนี้ ให้เข้ากับไทยแลนด์ยุคใหม่ห่างไกลยาเสพติด รณชัยมีท้วมถ่ายภาพ มินสาตราคม เอ็น บี ที พิษณุโลก รายงาน